สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบนักเรียนนกเขาใหญ่ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ มาเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เจอกัน เช้ามืดนะครับ วันนี้ออกกับ เจ้าสองเหมือนเดิมครับ เจ้าสอง เมื่อวานนี้ฝึกทั้งวันนะครับ ช่วงเช้าช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็นอนกับพะเนียดด้วยนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์ทุกท่าน ชมตัวตนเจ้าสองก่อนนะครับ นอนกับพะเนียดครับ ฝึกหนักๆครับผม นี่นะครับเจ้าสอง สองเร็ว เร็ว เร็ว นี่นะครับส่วนเจ้าสองนะครับ ฝึกทั้งวันนะครับ เมื่อวานนอนกับพะเนียดด้วยครับ วันนี้ว่าจะขึ้น สายไฟหน้าบ้านนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายครับผม นี่นะครับ วันนี้เอาเจ้าสองขึ้นเล่นหน้าบ้านนะครับ ขึ้นไปก็เรียกแล้วครับ นอนกับพะเนียดนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ นี่นะครับ เจ้าสองก็ขันยูนเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็แดดออกแล้วนะครับ แดดอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวจะให้อาจารย์ทุกท่านฟังเสียงขันยูนของเจ้าสองไปเรื่อยๆนะครับผม ชมกันยาวๆครับ ตอนนี้ก็ จะได้ย้ายเจ้าสองแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยมีนกป่านะครับ เจ้าสองก็ขันยุนเรื่อยๆนะครับ นู่นนะครับ ผมจะย้ายไปนู่นเลยครับ หลังคาแรงๆแล้วนะครับ ไปลุ้นกันตรงนู้นนะครับผม นู่นนะครับ เจ้าสองอยู่ข้างเสาไฟนู่นนะครับ ย้ายมาตั้งแต่นู่นนะครับ แต่หน้าบ้านนะครับนู่นนะครับ ย้ายมาตรงนี้เลยครับ ขันยูนเรื่อยๆครับสำหรับเจ้าสอง เมื่อคืนก็นอนกับพะเนียดนะครับ เช้ามาก็ออกเล่นต่อเลยครับ ขันเหมือนเดิมครับ เจ้าสองเป็นนกที่เล่นง่ายนะครับ ขึ้นไว้ตรงไหนก็ขันนะครับ ถ้ามีนกป่านะครับ ไม่มีนกป่าเขาก็จะขันโยนหาเรื่อยๆนะครับ แถวผมอยู่ก็ไม่ค่อยมีนกป่าเท่าไหร่ครับ มีก็สายเหนียวนะครับ มาก็มัน ไม่สู้ครับ เข้ามาก็ไม่สู้ นี่นะครับก็ ย้ายเจ้าสองมาไว้ที่สนามนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันทำงานด้วยนะครับ เอาไว้ตรงนู้นก็ไกลนะครับมันก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับอันตรายครับ นี่ครับเจ้าสองเล่นสามไม้นะครับวันนี้ครับ ขันทุกไม้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ทำงานไปด้วยนะครับ ขันยูนเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ นะครับ เจ้าสองก็อาบแดดนะครับ ชอบนะครับ ชอบอาบแดด ชอบอาบน้ำนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เก็บเจ้าสองลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เล่นครึ่งวันก็พอครับ เมื่อวานเล่นทั้งวันนะครับ เล่นทั้งวันแล้วก็นอนกับพะเนียดด้วยครับสำหรับเจ้าสองนะครับ เช้ามาผมก็เอาออก ออกผึกตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ ออกก็ขันเหมือนเดิมนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมก็ ทำงานครับ วันนี้งานเยอะนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เล่นสามไม้นะครับ วันนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ เก็บเจ้าสองเข้ากรงก่อนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เก็บ เจ้าสองเข้ากรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ตัวตนของเขานะครับ เป็นนกต่อตัวหลักของผมนะครับ ถ้าอาจารย์ท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็ ผมก็แบ่งนะครับ แต่ถ้า ถ้าราคาไล่กันนะครับ เห็น อาจารย์หลายท่านนะครับ อสอบถามเข้ามานะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ ขันทั้งวันนะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ ขันทั้งวันแล้วก็ เป็นนกที่เล่นง่ายนะครับ ต้นไม้ก็ได้กระโจมก็ได้นะครับ สายไฟก็ได้นะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ มาอยู่กับผมเกือบสองเดือนแล้วนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขาครับ เล่นทุกไม้นะครับสำหรับเจ้าสอง วันนี้ก็ เล่นสามไม้นะครับผม ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับวันนี้ครับ ก็ทำงานด้วยครับ แต่ไม่ค่อยมีนกป่าแล้วครับที่ผมอยู่ครับ เอาเขาออกยืดเส้นยืดสายนะครับ เป็นเจ้าสองเป็นนก อ่าสองกุก เต็มจะว่าเต็มก็นานๆก็จะมีสามเข้ามาแกมนะครับ ก็บางทีก็ อ่าขันหนึ่งกุกอย่างนี้ครับแต่ว่านานๆจะมี ขันหนึ่งกุกขันสองกุกส่วนมากก็จะเป็นสองกุกยาวๆนะครับ ด้านก็จะมีสามมาแกม สำหรับเจ้าสองนะครับ เป็นนกตัวใหญ่นะครับสำหรับเจ้าสองนะครับ ก็เป็นสายมาเดนะครับ ก็สไตล์ก็เขาก็จะออกตัวใหญ่ๆนะครับ สายมาเดเนาะ โอเคครับ อาจารย์ท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็ ถ้าได้ราคาก็จะแบ่งนะครับ ก็แบ่ง อ่าเพราะว่าที่ผมมันไม่ค่อยมีที่ฝึกนะครับ ฝึกก็ที่ที่เดิมๆนะครับ ถ้าไปอยู่กับอาจารย์ หลายๆท่านก็น่าจะ อนาคตเขาก็น่าจะไปได้ไกลนะครับ น่าจะจับเสดยได้เยอะนะครับ คลิปนี้ก็จะลาอาจารย์ทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่องวุฒิเขาใหญ่สายสองด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม